ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับในวัด ระหว่างทางเข้าวัดก็จะมีท้าวเวสสุวรรณอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับท้าวเวสสุวรรณ ก็มาขอโชคขอลาภได้นะครับ ท้าวเวสสุวรรณอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ สวยงาม ก็จะมีคาถาบูชาได้นะครับ สำหรับใครที่มาขอเลขขอโลกก็ขอลาภครับไม่ใช่ขอเลข โชคขอลาภ นี่ครับก็มาล้วงไหตรงนี้ครับ ล้วงไหขอโชคขอลาภ
สอง
สอง
เรากำลังตามทีครับ
ถ้ามันมีเลขคู่ด้วยไง หก
คนไปซื้อหวยสองวันไปซื้อหวยไหม จ้า
สองหกสาม รวยๆทางเข้าก็จะมีเทียนครับ เทียนประจำวันเกิดก็เหมือนกระทงนะครับไว้สำหรับลอยประทีป นี่ครับ ตอนนี้น้ำก็ขึ้นสูงแล้ว
เงาดอกมัน
น้ำทะเลขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปบนหอตรงนู้นครับสูงๆนู้นนะครับ
ทำไม อ๋อตอนนั้นมาน้ำมันลดลง
ผมเคยมาครั้งหนึ่งแล้วครับนี่ก็เป็นครั้งที่สองครับตอนนั้นมาน้ำน้ำลงไปจนแห้งเลยนะครับตอนนี้น้ำขึ้นเยอะ นี่ก็เป็นทางไป เจดีย์ กลางน้ำอะครับ ก็จะทำเป็นระเบียงไปอย่างนี้เลยครับ ทำเป็นระเบียงยาวไปจนถึงศาลาเลยครับ เอ้ยถึงเจดีย์เลยครับ นี่ครับ เราก็มาถึงแล้วครับ เจดีย์ก็อยู่ตรงนู้นเลยครับนู่นครับเจดีย์สีทอง เหลืองอาราม น่าจะทำใหม่นะครับปรับปรุงใหม่ เมื่อก่อนเขาจะมีศาลาอะไรอยู่ตรงนี้เยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว นี่ก็จะเป็นสะพานข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งครับไปขึ้นหอตรงนู้นได้ครับ นี่ก็จะเป็น อะไรเนี่ยไอ้ไข่ น่าจะใช่นะครับ ไอ้ไข่ เจ้าแม่กวนอิมพระสังกัจจายครับ นี่ก็เป็นพระหลวงพ่อโตนะครับ นี่ครับ น้ำทะเลก็ขึ้นสูงครับ นู่นเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนหอตรงนู้นกัน อย่างนี้ก็ได้ นี่ก็จะเป็นซุ้มประตูทางเข้านะครับก็จะเป็นพญานาคครับ นี่ครับซุ้มประตูทางเข้า โอ้นักท่องเที่ยวก็เยอะเหมือนกันนะครับ
อันนี้ก็สีธรรมดา
นี่ครับฝั่งนู้นก็จะเป็นทะเล ดูดิครับปลาไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับปลาเยอะเลยครับ ปลาเยอะเลย น้ำขึ้นสูงแล้วครับ ตรงนี้ก็จะมีสกายวอล์กด้วยนะครับ เนี่ยครับสกายวอล์กสำหรับถ่ายรูปอะครับ เดี๋ยวเราเข้าไป กราบพระขอพรกันครับ เนี่ยครับ เราก็มากราบพระขอพร ก็จะมีพระอยู่เยอะเลยนะครับในนี้ หลังจากไหว้พระเสร็จแล้วก็ขึ้นไปข้างบนครับ ก็มีอยู่ทั้งหมดสามชั้นนะครับ นี่ก็จะเป็นชั้นที่สองครับ ชั้นที่สองก็จะมีพระอยู่เหมือนกันครับ นี่ครับชั้นที่สอง ชั้นที่สอง เดี๋ยวไปดูระเบียงข้างนอกครับดูบรรยากาศท้องทะเล นี่ครับทะเลกว้างใหญ่ โอ้ฝั่งนู้นเป็นเกาะ หรือเป็นอะไรนะตรงนู้นนะ ไกลๆนู่นนะ ดูดิครับ นี่ก็เป็นทะเลเลยนะครับ ก็จะเป็นเรือชาวประมง เขาจะทำคันกั้นไว้ครับกันคลื่นซัดหรืออะไรประมาณนี้ครับ ดูฝั่งนี้สิครับ โอ้โหเด็ด นี่ครับกว้างใหญ่ไพศาล เดี๋ยวเราขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งครับชั้นสุดท้าย ชั้นบนสุดครับ นี่ครับขึ้นมาถึงแล้ว อืม นี่ก็จะเป็นด้านในครับ ด้านในของ เจดีย์ ก็จะมี พระแล้วก็ ประติมากรรม ฝาผนัง ภาพวาดฝา ฝาผนังเยอะเลยครับ เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งนี้ก็มี มีโบสถ์นะครับอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับโบสถ์ พระอุโบสถกลางน้ำ ตรงโน้นก็จะเป็นสกายวอล์กอย่างที่บอกครับ เดี๋ยวเราค่อยไปครับให้แดดมันร่มกว่านี้ก่อนครับมันร้อนมากเลยครับ แดดทะเลด้วย นี่ครับ ส่วนมากไอ้ เพื่อนบ้านก็มาเยอะนะครับ นี่ครับได้ยินไหมครับ ก็มีกรมหลวงชุมพรอยู่ข้างล่างด้วยนะครับ เรือลำนี้ไม่รู้วิ่งบนเอาอะไรครับ หรือว่าเขาปั่นอะไรไม่รู้นะครับ นี่ครับทะเลกว้างใหญ่ไพศาล ก็กำลังมีการก่อสร้างต่อเติมอะไรไม่รู้ครับเห็นทำนั่งร้านไว้ เดี๋ยวเราไปดูข้างในพระอุโบสถกันนะครับ หรืออีกอย่างนึงก็ในโบสถ์นะครับ ไปดูในโบสถ์ว่า เป็นหลวงพ่ออะไร นี่ครับในโบสถ์ หลวงพ่อ สวยงามมากครับ เหลืองอลามเลย นี่ก็เป็นพระอุโบสถกลางทะเลนะครับ ก็มีภาพ จิตรกรรมฝาผนัง สวยงาม ก็มีฤาษีอยู่กลางทะเลด้วยนะครับ มีพระอภัยมณี สุสาครผีเสื้อสมุทร นี่ครับผีเสื้อสมุทรตัวใหญ่
ฝรั่งไปดูผีเสื้อสมุทรดูป่ะ ฮะ
เดี๋ยวเราไปขึ้นลิฟต์ครับค่าบริการก็ท่านละยี่สิบบาทครับ ลิฟต์เพื่อที่จะขึ้นไปบนหอสูงๆอะครับ นี่ครับทางขึ้นลิฟต์ ทางขึ้นลิฟต์ไปอยู่ตรงนี้ เราก็รอสักครู่ ลิฟต์มาแล้ว เดี๋ยวเราไปเลยครับชั้นสิบสอง ครับ โอ้ ข้างในนี้ค่อนข้าง ร้อนครับ
พม่าเทม
สวัสดีครับขึ้นไปแล้วครับ
ชั้นอื่นมันเป็นอะไรอะ
ไม่รู้เขาให้ไปแช่ แค่ชั้นสิบสอง
ชั้นอื่นมันน่าจะเป็นห้องไว้ห้อง
โอ้โหสวยเหมือนกันครับข้างบนครับดูดิครับ ทีละชั้นละชั้นละชั้นขึ้นไป
โอ้ทำไมเลขมันเป็นอย่างนี้
ตอนนี้ก็ไปถึงชั้นที่เก้าแล้วครับ สิบ สิบเอ็ด สิบสองถึงที่หมายแล้วครับ ไม่ได้ฮอดเลยครับ ถึงแล้วครับข้างบน ข้างบนอ๋อใส่รองเท้าได้เลยเหรอเนี่ย นี่เป็นข้างบนเออขึ้นมาข้างบนนี่เย็นครับ ดูดิครับ มุมนี้สวยที่สุดเลยครับเนี่ย สวยมาก ไม่ได้เลย โอ้โหมองเห็นกว้างไกล อ๋อที่ว่าเรือนั้นเขาวนไล่ปลาจับปลา ก็มีกล้องส่องทางไกลให้ดูด้วยนะ
สิบบาทสองที
นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ รอบๆหอคอยชั้นที่สิบสองอะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นป่าชายเลน ป่าชายเลนสวยๆยังมีอยู่ นะครับ นะครับ นี่เป็นทางที่เราเข้ามาตะกี้นี้นะครับ แถวนี้ก็น่าจะเป็นพวกบ่อกุ้งบ่อเลี้ยงปลานะครับ มองเห็นกว้างไกล